ยังมีภาพให้ชมอยู่มีเพียงเว็บไซต์เดียวในโลกนี้โอ้โหนี่นะครับหาชมไม่ได้ ชุดนี้ครับบรรดาพี่น้อง งานประจำปีแบบนี้ครับใกล้เทศกาลตรุษจีนเปิดชุดนี้เขาเรียกว่าซีมึงประตูสวรรค์ ไอ้จุกไอ้แกะมันหลอกล่อสิงโตเข้าไปเขาบอกเสาหลักกงกลาง เป็นประตู หลักชัยครับความมั่นคงซ้ายขวาเป็นประตูแห่งเงินทองไอ้จุกไอ้แกะมันหลอกสิงโตหลอกล่อสิงโตพังประตูออกมาครับเงินทองไหลมานี่แหละครับ ตำราเขามีจริงๆจับขวา จับซ้ายโอ้โหพี่น้องวัดจันทร์ประดิษฐ์ผู้ชมทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยครับเงินทองไหลมา โอ้โห มีเปิดแบบนี้ครับนี่นะครับโอ้ขอเสียงตบมือตามไปหน่อยโอ้โหต่อเงินต่อทองครับ ค่อยๆหัวเรดาร์โอ้โหวันนี้หัวเรดาร์รับงานหนัก ใจเย็นๆครับนี่ครับสไตล์บู มา นี่ครับโอ้โหขอบคุณครับมอบรางวัลให้หนูน้อยนะจุกแกะเดินอวยพรครับเด็กสวรรค์แจกก้อนทองนี่นะครับตำนานสวรรค์มันมีจริง นะจุกแกะขึ้นไปเนี่ยเขาบอกสีมึงประตูสวรรค์ถ้าคุณไม่เชื่อคุณเปิดดู มันมีประตูสวรรค์ครับที่เราไม่รู้ นะสิงโตเข้าไปหลอกล่อชิงแชมป์ประเทศไทย3 ปีซ้อนครับกวาดแชมป์หมดเลย นี่แหละครับเป็นตำนานหน้าหนึ่ง นะคุณดูครับเว็บไซต์เขาบอกสิงโตโบราณผมเพิ่งได้รูปทางด้านสีมึงประตูสวรรค์เพิ่งลงเมื่อคืนเสร็จ นะทางด้านสิงโตออกลูกใครไม่เคยเห็นสิงโตออกลูก เนี่ยมีภาพที่ดูเขาบอกภาพโบราณย้อนกลับไป หลายสิบปี นะผมกล้าพูดครับในประเทศไทยมีผมเว็บไซต์เดียวที่ได้มีภาพแบบนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์สิงโตไทย นะผมมานั่งตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องนะครับได้ทราบกันนะก็ถือว่า เป็นการแสดง ของสุดยอดของประเทศไทยครับเสด็จหลวงพ่อเกศรแต่ทำไมเราต้องเล่าหรือว่าต้องบอกเขาบอกสายพันธุ์สิงโตจะหายไป บางคนก็ดูแล้วผ่านไปอ๋อคุณเล่นสิงโต แต่ที่จริงแล้วมันเป็นตำนาน จุกแกะเขาบอกสิงโตตามเจ้าขึ้นไปแห่งสูงสวรรค์เจ้าหันลงมาเห็น ก็ไล่สิงโตให้กลับมาเฝ้าศาลให้ดูแลปกป้องคุ้มครองเจ้า จุกแกะ มันอยู่บนสวรรค์ มันเห็นสิงโตเอ๊ะตัวนี้ตัวอะไร ก็หลอกล่อ นะ หลอกล่อสิงโตเข้าสู่ประตูกล สิงโตเข้าประตูกลเหมือนกับสี่เหลี่ยมประตู ออกไม่ได้ นะก็พังประตูออกมาทำให้เงินทองที่ไหลอยู่บนสวงสวรรค์ได้ไหลลงมาเขาบอกจุกแกะ เป็นตำนานชีมึงจึงได้เกิดคำว่าซินเจียอยู่อีซินฮีฮกชัย นี่ครับเป็นตำนานที่ชาวจีนเสื้อผืนหมอนใบ มาสอนคนในประเทศสยาม อดีตถึงปัจจุบันครับบรมครูได้เสียชีวิตไปแล้ว สไตล์การเชิดตีลังกาท่านเห็นภาพในเว็บไซต์เขาบอกไม่ดีครับหาชมไม่ได้ ถ่ายทอด ศิลปะการแสดง วันนี้ทางด้าน คุณสมชายเดี๋ยวสักครู่หนึ่งได้ชมด้านบน แสดง ในงานแห่พระบรมสารีริกธาตุ นะเราขอภาพตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะครับได้ลงแล้ววันนี้ทางด้านแต่ละคณะนะครับได้มอบภาพมาให้ผมลงไว้เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์สิงโตไทย โอ้โห ต่อเงินต่อทองครับ5 ชั้นไม่พอครับนี่ครับ ผู้ควบคุมทีมงานครับตัวสองใจเย็นครับโอ้โหเป็นกำลังใจ ออกทุกวันครับงาน นี่ครับ ใจเทศกาลตรุษจีนไม่มีพักใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ เป็นกำลังใจครับแหม เมื่อกี้เปิด6โอ้โห เปิด5แย่อยู่แล้วมันหนักเหมือนกันนี่นะส่วนมาก6ชั้นนี่เคยใช้แข่งอย่างเดียวเพราะว่ารับน้ำหนักครับนะเทศกาลปีนี้เขาบอก6ชั้นส่วนมาก มาไม่ว่าจะใหญ่ยังไงครับงดหมดนะ